ขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณผู้จีน ที่ได้ส่งมาทุกทีอย่างล้นหลามล้นศาลา
คำพูดแทนความขอบคุณจากใจของหม่ำจกมก มอบให้แก่พี่น้องร่วมวงการบันเทิง ที่มาร่วมงานฌาปนกิจแววจ๊กมก หรือเทียมใจวงคำเหลา ที่วัดคงคาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะ โดยศิลปินตลกกว่า สามสิบ คนได้พร้อมใจกันแสดงความอาลัยจัดชุดการแสดง เช่นตุกกี้สุดารัตน์ค่ะ แสดงนาฏศิลป์ชุดรำจับนาง และคุณยาวลูกหยีแหล่อาลัย โดยมีคนในแวดวงบันเทิงร่วมงานจำนวนมาก ทั้งโน้ตเชิญยิ้ม ครูสลาคุณวุฒิ และโตโน่ภาคินค่ะ
มีหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออก เพราะแววเขาก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อในการเล่นตลกนัก แต่ตามคาเฟ่หรืออะไรต่างๆ เขาเป็นเขาเป็นคนตลกในยุคก่อนที่ผม ตั้งวงลูกทุ่ง แต่ตอนนั้นเป็นลูกทุ่งเชิญยิ้มที่ผมทำกับเป็ดกระหนุ่มนะ แววก็เป็นเป็นหางเครื่อง เต้นในวงผมเหมือนกัน แต่ตอนที่เขาไปเต้นตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยเป็นน้องน้องหม่ำ อยู่จนวงเลิกอ่ะถึงรู้ว่า เขาถึงบอกว่าเขาเป็นน้องหม่ำ เนี่ยผมถึงชอบเขาตรงเนี้ย
กว่าตำรวจจะมากว่าหมอจะมาชันสูตรพลิกศพนี่ หม่ำบอกว่านั่งอยู่กับแววเนี่ยประมาณ สามสี่ ชั่วโมง นั่งลูบหลังแล้วก็น้ำตาคลออยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ทุกทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ดูจากงานแล้วกันทุกคนมาหมดเลย
บุตรชายทั้งสองคนของแววจกมกได้บวชหน้าไฟให้กับแม่ค่ะ แม้เป็นการจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่ที่ผ่านมาก็ทราบถึงปัญหาสุขภาพของแม่มาโดยตลอด ซึ่งมักมีอาการปวดศีรษะ แต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอ จนมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกเป็นเหตุให้เสียชีวิต โดยแพทย์วินิจฉัยว่ามาจากการดื่มสุราและสูบบุหรี่
เขาเขาเป็นอะไรเขาจะเก็บไว้คนเดียวเขาจะไม่บอกให้แบบว่า ไม่บอกให้แบบว่าคนในในครอบครัวรู้ไม่ต้องหม่ำผมก็ไม่รู้
ก็นะครับบวกกับแอลกอฮอล์แล้วก็เรื่องบุหรี่ด้วยครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็อยาก ฝากถึงประชาชนนะครับทั่วไปที่ อย่าปล่อยมันทิ้งไว้ครับก็อยากให้ไปตรวจดูครับไม่อยากให้เป็นเหมือนเหมือนแม่ผมครับก็
อยากให้เป็นบทเรียนครับผม
ค่ำวันนี้ที่วัดคงคาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรียังมีการจัดคอนเสิร์ตและโชว์จากศิลปินตลกเพื่อแสดงความอาลัยส่งอดีตศิลปินตลกหญิงดาวรุ่งยุคคาเฟ่แววจกมกเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ